พี่น้องครับ เราทราบถึงบรรยากาศ ว่าปากประตูมีมาลาอิกะฮ์19ท่าน แล้วก็ทราบถึงการที่มาลาอิกะฮ์กล่าวกับชาวนรกแล้ว ตอนนี้เรามาฟังต่อครับว่า ใครเป็นคนกลุ่มแรกที่ถูกพิพากษาหรือถูกสอบสวน ให้ถูกลงโทษในนรก หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นหะดีษกุดซี เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมซอฮีฮ์ครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าคนที่จะถูกพิพากษาในวันกิยามะห์ก็คือ คนสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกครับ คือบุคคลที่ตายชะฮีด ตายในหนทางของอัลลอฮ์ตายในสนามรบในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ตายชะฮีดนั้นจะถูกเรียกมา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสกับคนตายชะฮีดคนนี้ว่า ฉันให้เนียมัตกับท่านให้ความโปรดปรานกับท่านให้ท่านมีร่างกายแข็งแรงให้ท่านมีวิชาในการต่อสู้ท่านมีทักษะในการต่อสู้กับศัตรูของอิสลาม ฉันให้เนียมัตขนาดนี้ให้ความโปรดปรานขนาดนี้ให้ท่านมีความ เข้มแข็งร่างกายแข็งแกร่งขนาดนี้ท่านทำอย่างไรกับเนียมัตนี้ครับ ท่านทำอย่างไรกับเนียมัตนี้ คนที่ตายชะฮีดคนนี้ก็บอกว่าโอ้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ให้เนียมัตกับฉันให้ฉันมีร่างกายแข็งแรง ให้ฉันมีทักษะในการรบพุ่งฉันต่อสู้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันไปออกรบตายสนามรบเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺทรงตรัสกับ ชายผู้นี้ว่าท่านโกหก ที่ท่านออกไปต่อสู้ในสนามรบนั้นท่านต้องการให้คนอื่นบอกว่าท่านเป็นคนกล้าหาญ ท่านเป็นคนที่มีการรบที่ดีเยี่ยม แล้วก็มีเสียงกล่าวว่าให้ คว่ำหน้าชายคนนี้ แล้วชายคนนี้ก็ถูกคว่ำหน้าแล้วก็ลากโยนลงไปในไฟนรก อีกหนึ่งกลุ่มครับ คนกลุ่มนี้เป็นผู้รู้ศาสนา เป็นคนสอนอัลกุรอาน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อธิบาย ได้ชี้แจงกับบุคคลกลุ่มนี้ว่า ฉันให้เนียมัตกับท่าน ให้ท่านมีความรู้ศาสนาให้ท่านมีความจำที่ดีให้เสียงที่มีความไพเราะในการอ่านกุรอาน ในการนำนมาซในการสอนชาวบ้านสอนเด็กๆสอนผู้หลักผู้ใหญ่ เนียมัตที่ฉันให้ท่านเนี่ยท่านทำอย่างไรกับเนียมัตนี้ นักอ่านคนนี้ได้บอกกับพระองค์อัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ ที่ฉันมีความรู้ที่อัลลอฮ์ให้ความรู้แก่ฉันที่อัลลอฮ์ให้เสียงของฉันดีให้ความจำในการจำอัลกุรอานนั้น ฉันสอนชาวบ้าน เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันอ่านกุรอานก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตรัสกับชายผู้นี้ว่าท่านโกหก ท่านมุสาเสนีกระไร ที่ท่านสอนชาวบ้านต้องการให้ชาวบ้านบอกว่าท่านเป็นคนอาเลมท่านเป็นผู้รู้ ที่ท่านสอนอัลกุรอานกับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านบอกว่าท่านเป็นนักกอรีเป็นนักอ่านเป็นคนที่มีเสียงไพเราะ หลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดกับชายคนนี้เสร็จก็มีเสียงกล่าวว่าให้คว่ำหน้าชายคนนี้แล้วก็ลากชายคนนี้โยนไปในไฟนรก กลุ่มที่สามครับพี่น้อง กลุ่มนี้เป็นคนมีสตังค์เป็นคนร่ำรวย อัลลอฮ์ได้อธิบายถึงเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้คนกลุ่มนี้อัลลอฮ์ตรัสกับคนกลุ่มนี้ว่า ฉันให้เนียมัตกับท่าน โดยการให้ท่านมีสตังค์มีความร่ำรวยมีริสกีมากมายท่านใช้สตังค์ไปในหนทางใดที่ฉันให้เนียมัตกับท่าน ชายผู้นี้บอกว่า อย่าอัลลอฮ์ ฉันบริจาคเพื่อพระองค์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ตังค์ฉันเยอะ ให้ฉันมีที่เยอะแยะมากมายฉันขายที่ได้อัลลอฮ์ให้สติปัญญาทำธุรกิจฉันร่ำรวยมหาศาลฉันก็เลยบริจาคเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกกับชายคนนี้ว่าท่านโกหก ท่านมุสาเสียนี่กระไร ท่านเป็นจอมโกหก ที่ท่านซอดากอฮ์ใครมาขอท่านก็ให้ท่านบริจาคตามสถานที่ต่างๆบริจาคไปที่มัสยิดนั้นมัสยิดนี้ใครขอมาท่านไม่เคยปฏิเสธท่านให้เขาบริจาคไปเพื่อให้ผู้คนบอกว่าท่านเป็นคนใจบุญท่านไม่ใช่ทำเพราะฉันท่านโกหก แล้วก็มีเสียงกล่าวกับชายคนนี้ว่าให้คว่ำหน้าลงแล้วก็ลากชายคนนี้ไปลงนรก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับทั้งสามคนนี้เป็นคนมีคุณค่าเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมบนโลกดุนยา แต่เขากลับกลายเป็นคนที่เป็นบุคคลที่ถูกลงโทษถูกเผาไหม้ในไฟนรกเป็นคนกลุ่มแรกๆอย่าเป็นเช่นนั้นเลยนะครับพี่น้องนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเราต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราพ้นจากสภาพที่ทำอามันต่ออัลลอฮ์ ใช้ริสกีของอัลลอฮ์ใช้ความรู้จากที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงให้ใช้ความสามารถที่อัลลอฮ์ทรงให้กลับกลายเป็น เหตุให้เราต้องลงนรกนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องจากว่ามีเนียดที่ไม่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผิดเนียดเท่านั้นแหละครับเราถูกลงโทษได้ฉะนั้นอย่าประมาทณวันนี้ทำอามันอะไรเนียดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงอย่างเดียวอย่ามีสิ่งอื่นแอบแฝงเคลือบแฝงโดยเด็ดขาด